ท่านใดที่ใช้ประตูรั้วประตูเหล็กเกี่ยวกับล้อเหล็กแบบนี้ใช้งานมานานนะครับอาจจะทำให้ฝืดหรือต้องใช้แรงมากในการที่ออกแรงเปิดหรือปิดนี่นะครับมันก็จะฟืดแบบนี้วิธีการแก้ปัญหาใช้น้ำมันเครื่องเก่าครับหรือน้ำมันเครื่องใหม่ก็ได้นะครับเนี่ยครับใช้ให้เป็นประโยชน์สำหรับน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วหรือหลายท่านไม่มีน้ำเครื่องอาจจะใช้เจละบีก็ได้ครับ มาหยอดใส่ประตูล้วลูกล้อแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทําให้ลูกปืนล้อได้สัมผัสกับน้ํามันเครื่องก็จะทําให้มีความยืดหยุนลื่นไหลของประตูล้อโดยที่หยอดไปก็ขยับลูกล้อไปมาโดยดันเข้าดัานออกอย่างนี้ครับง่ายๆเลยก็จะทําให้ประตูล่องเราฟืดที่ฟืดก็ทําให้ลื่นไหลได้ง่าย เป็นวิธีการง่ายๆครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาท่านใดที่มีปัญหาแบบนี้ก็นําคลิปนี้ไปเป็นประโยชน์ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ